นี่เห็นไหมครับนี่นี่คือ นี่คือนะครับนี่คือ เห็นไหมตั้งคัดท้ายไม่ตรงเลยนะมันจะเป็นอย่างนี้เห็นไหมนี่มันจะไถไม่ได้ไถไม่สนุกแล้วก็ มันจะไม่ลงไอ้คัดท้ายน่ะ มันจะไม่ลงร่องนะ ดูนะเดี๋ยวผมจะตั้งใหม่ให้ดูนะครับก็ถอดน็อต ก็มันไม่มีใครมาถือกล้องให้นะเดี๋ยวผมก็ต้องถอดเองนะนี่ คลายก่อนนะครับ มาคนเดียวนะครับมาคนเดียวมาคนเดียวก็ทำได้นะครับทำได้ทำได้ แล้วเราก็ อืมต้องยกรถไหมเนี่ย ตอกเลย ตอกไปหน้านะ เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมคัดท้ายมันจะปีเข้า นี่ครับตอกไปเลย เอาเดี๋ยวลองดูตัวนี้นะครับนี่ เสร็จแล้วเดี๋ยวลองดูนะครับเดี๋ยวลองดู